เออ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 ฮะเออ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 เออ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  ชีวิตลูกจ้างมาเป็นสาวางบิ๊กซี ทำงานทางปีฐานะบ่ได้บ่รวยเป็นสาวบ้านบ้านหน้าตาก็บอกให้สวยโชคยังบ่ช่วยความรักยังบ่สมหวัง อายุหลักสองแต่ยังบ่มีคู่สร้างเช่าห้องข้างซอยอยู่คนเดียวเหงาจัง เปิดวิทยุโทรขอเพลงดีเจฟัง มาให้ชมรมผู้บ่าวยังบ่มี แฟนขอบคุณค่ะ มีบ่ผู้บ่าวคนดีจริงใจสักคน มารวมกลุ่มฟังผูกสมัครเป็นสายเนียนเลือกสาวบิ๊กซีพิจารณาเป็นแฟนรับรองหนักแน่นว่าจะบ่ทำให้ผิดหวัง สาวบิ๊กซี คนนี้บ่มี แฟน สาวบิ๊กซี คนนี้บ่ มีแฟน สาวบิ๊กซี สาวบิ๊กซี ขอบคุณค่ะ เออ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 ฮะเออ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 เออเออ เออเออเออ อายุหลักสองแต่ยังบ่มีคู่สร้างเช่าห้องข้างซอยอยู่คนเดียวเหงาจัง เปิดวิทยุโทรขอเพลงดีเจฟัง มอบให้ชมรมผู้บ่าวยังบ่มี แฟน มีบัวผู้บ่าวคนนี้เด็กใจสักคน มารวมบุกฟักผูกสมัครเป็นสายแดงเลือกสาวบิ๊กซีพิจารณาเป็นแฟนรับรองหนักเงินกว่าจะบ่ทำให้ผิดหวัง สาวบิ๊กซี คนนี้ยังบ่มี แฟน สาวบิ๊กซี คนนี้ยังบ่มี แฟน สาวบิ๊กซี คนนี้ยังบ่มี แฟน สาวบิ๊กซี คนนี้ยังบ่ มี แฟน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มอบรางวัลน้ำใจกับน้องเดียนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมากๆค่ะ สำหรับวันนี้น้องเดียขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเดียก็ต้องขอบคุณห้างบิ๊กซีศรีสะเกษนะคะที่ให้โอกาสน้องเดียมาร้องเพลงในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ